ผลการปฏิบัติงานที่ดี
Best practice.
ผู้เสนอผลงานนางชนัญญา โพธิ์แก้ว ตำแหน่ง ครู กศน.ตำบล ความเป็นมา ความสำคัญของผลงาน หรือนวัตกรรมที่นำเสนอ นโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน สำนักงาน กศน.ด้านภารกิจต่อเนื่อง ข้อ 1.5 พัฒนาการศึกสู่ กศน.ตำบลสิจี ข้อ 4 เสริมสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ที่มาและความสำคัญของผลงาน ครู กศน.ตำบล นองเหล่า ได้ดำเนินการตามนโยบายและเห็นความสำคัญของภาคีเครือข่าย ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดโครงการ กิจกรรมงานการศึกษานอกโรงเรียนและให้ความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุนต่ออ่านต่างๆ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับผู้พลาดโอกาสและขาดโอกาสทางการศึกษาสามารถเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. เพื่อสร้างภาคีเครือข่ายประสานความร่วมมือในการจัดกิจกรรมงาน กศน.วิธีการดำเนินงาน 1. การกำหนดเป้าหมาย เชิงปริมาณภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ตำบลหนองเหล่า เชิงคุณภาพภาคีเครือข่ายในการประสานความร่วมมือในการจัดกิจกรรมงานกศน. 2. วิธีการจัดกิจกรรม P วางแผนการทำงาน D การดำเนินงาน C การตรวจสอบการปฏิบัติงานตามแผน A การปรับปรุงและพัฒนาผลการปฏิบัติงาน การนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ว่ามีโครงสร้างหรือขั้นตอนใดที่ควรปรับปรุง หรือพัฒนาสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีกสำหรับการดำเนินการในครั้งต่อไป ปัจจัยแห่งความสำเร็จ หน่วยงาน องค์กร และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่อยู่ในตำบลหนองเหล่า ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมงานกศน.การเป็นวิทยากรที่ดีมาก คิดเป็น100%มีการใช้รูปแบบกระบวนการ P D C A การศึกษา สภาพปัญหา บริบทชุมชน และวิเคราะห์ข้อมูล การประเมินผล ประเมินจากการสังเกตพฤติกรรม ผลการดำเนินงาน หน่วยงาน องค์กร และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในตำบลหนองเหล่า ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดกิจกรรมของ กศน.ตำบลหนองเหล่า ให้ความร่วมมือดีมาก ทั้งแบบทางการ และไม่เป็นทางการ และอนุเคราะห์สถานที่ เช่น การอนุเคราะห์สถานที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล่า การอนุเคราะห์สถานที่สอบกลางภาคเรียน เป็นวิทยากรร่วมกับการศึกษานอกโรงเรียนตำบลหนองเหล่า ในการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เป็นต้น บทเรียนที่ได้รับการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อสร้างความเข้าใจและให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุนและจัดการศึกษาและการเรียนรู้ให้กับประชาชนในตำบลหนองเหล่าอย่างมีคุณภาพ เอกสารอ้างอิง เผยแพร่และการยอมรับ ผลจากการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้า นางชนัญญา โพธิ์แก้ว ได้รับความไว้วางใจ ความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรม และมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์